จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลากับพี่มาให้คือเก่าเนาะจ้ะทั้งสองดาวทั้งดาว วี ไอ พี และก็ดาวปกติ แต่ก่อนที่เฮาจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ ให้กำลังใจ กับช่องน้องซอล ชาแนล อีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของหุ้นดาวโจนส์ที่เราให้ไป วันที่ ยี่สิบหก ตุลาเนาะจ้ะว่าทั้งสองดาวผลออกตัวใด จากที่เราให้ไปเนาะจ้ะดาว วี ไอ พี เราก็ให้ฟันเก้า วิ่งรูดศูนย์กับเก้าจ้ะผลที่ออกมาบนออกห้าแปดหก ล่างออกหนึ่งหนึ่งจ้ะ ของดาว วี ไอ พี เฮากับบ่เขาเนาะจ้ะเนาะก็มีเขาบ้างหลุดบ้างก็ไปเบิ่งต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลดาวปกติว่าออกตัวใด ดาวปกติเฮาก็ให้ไปฟันหนึ่ง วิ่งรูดสองกับหนึ่งจ้ะผลที่ออกมาบนออก หกแปดแปดล่างออกเจ็ดสามเนาะจ้ะเฮากับบ่เขาคือกันเนาะจ้ะสำหรับดาวปกติก็มีเขาบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ยี่สิบเจ็ด ตุลาเนาะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาเนาะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองดาวคือเก่าทั้งดาว วี ไอ พี และก็ดาวปกติเฮาก็มาเบิ่งแนวทางของดาว วี ไอ พี กันก่อนเลยเนาะจ้ะ สำหรับดาว วี ไอ พี เฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นหนึ่ง กับเด่นสองไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันหนึ่ง วิ่งรูดก็ให้สองกับหนึ่ง ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้าจ้ะ ไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้าจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อเด้อจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของดาว วี ไอ พี ไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของดาวปกติว่ามีแนวทางตัวเลขเฮาตัวใดแน่เนาะจ้ะ สำหรับแนวทางของดาวปกติ เฮากลับไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่นสอง กับเด่นสามจ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะมาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟันสอง วิ่งรูดก็ให้สองกับสามจ้ะ ไปเบิ่ง ตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดจ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้าไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อเด้อจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาไปแล้วเนาะจ้ะทั้งสองดาวทั้งดาว วี ไอ พี และก็ดาวปกติ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้เพื่อเฮาสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า